กินดีก็สองคันครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel นะฮะ พอดีวันนี้นะจะมานำเสนอนะฮะชุดสายหน้าในการตกบ่อเหมานะครับ พอดีพรุ่งนี้จะไปบ่อเหมาเป็นบ่อปลาดุกล้วนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าสายหน้าที่ผมเซตนะฮะสองคันไม่เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะเซตยังไงนะฮะในการ ไปตกบ่อเหมานะฮะโอเคนะครับผมส่วนคันแรกที่ผมจะใช้นะจะเซตเป็นแบบรอยเลี่ยนะฮะเขาเรียกรอยเลี่ยดินนะครับ ลักษณะก็คือตัวตะขอจะ นอนคล้ายๆ ลักษณะกินดิบนะฮะลักษณะตัว J นะฮะในชิงหลิวนะฮะซึ่งผมได้ทำไว้แล้วนะฮะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับท่านเพื่อนๆลองไป search ดูได้นะฮะคลิปกินดิบ นะฮะตัว J นะฮะ อย่างเงี้ยฮะ ส่วนตัวนี้เราก็มา apply นะครับใช้เป็นสปิวนะฮะ ก็คือจะมี stop line ตัวบนนะฮะตัวทุ่นเป็นทุ่นพลาสติกนะฮะหาซื้อได้นะร้านตกปลาทั่วไป แล้วก็ top line ตัวล่าง แล้วก็ตะกั่ว แล้วก็ ลูกหมุนแล้วก็สายชิ่งหน้า 10 เซนนะฮะตะขอใช้เบอร์ 3 นะฮะ ของไพโอเนียนะฮะวิธีการเซตทุ่น ตั้งทุ่นกับตะกั่วไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็วัดระดับน้ำนะครับก็ให้ตัวตะขอมันเป็นลักษณะตัว J แบบนี้นะ ตัวนี้เอาไว้ ใส่เหยื่อสดนะครับ เหยื่อสดเช่นไส้เดือนนะฮะ เวลาตกก็ถ้าปลาไม่กินก็เจ๊กเจ๊กเจ๊กให้มันขยับขยับนะอันนี้ปลาดุกกินดีฮะ ส่วนอีกคันหนึ่งที่ผมจะเซตนะฮะอีกคันหนึ่งจะเซตเป็น ไร้สาร เนี่ยฮะ ไร้สารไร้ทุ่นไร้ทุกอย่างฮะก็คือเป็นสายโดดๆนะครับ จากตัวรอกออกมานะฮะแล้วก็ มาเป็นตะขอเลยนะฮะ ใส่อาหารนะไว้ตก วิธีการดูก็ง่ายๆครับดูปลายคันนะฮะหรือดูสายนะฮะ เอาคันเบ็ดวางไว้ ตรงที่วางคันนะฮะ ถ้าปลามันกินก็สายก็ขยับคันเบ็ดก็ขยับก็วัดได้เลยนะฮะเซตแบบนี้ปลาดุกไม่ระแวงครับกินดีด้วยตัวนี้ นะก็ สองอย่างครับเซตไว้ ในการตกบ่อเหมาในวันพรุ่งนี้นะฮะ ส่วนอาหารที่ใช้นะนี่ฮะ เชียงรายฟิชชิ่งนะครับซองสีส้มนะครับ9951นะฮะพัดนะฮะตัวนี้ปลาหนังกินดีฮะกลิ่นค่อนข้างแรง ส่วนตัวช่วยก็คงจะเป็นไส้เดือนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าไปตกบ่อเหมาปลาดุก มัดตะขอทิ้งไว้เลยครับอย่างเงี้ยฮะผมมัดตะขอทิ้งไว้เลย นะเพราะปลาดุกนี่ชอบกลืนนะครับ ชั่วโมงน้ำเดือดก็จะมีประมาณสักชั่วโมงประมาณไม่น่าเกิน2 ชั่วโมงอะฮะ ถ้าปลามันกลืนผมจะตัดเลยนะฮะตัดเลยแล้วก็เปลี่ยน นะแล้วค่อยเหมาออกที่บ้านนะฮะตะขอเพื่อ ให้ปลาดุกนี่มันเป็นปลาที่ มันจะกิน ชั่วโมงเดียวฮะประมาณนั้นนะฮะชั่วโมงน้ำเดือดนะครับเราก็ต้องเตรียมไว้นะกลืนนี่ผมจะไม่ปลดปลานะครับตัดอย่างเดียวครับ มัดไว้สัก 4-5 ขอก็ได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะครับดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับกับบ่อเหมานะ นักกีฬากำลังเริ่มมากันแล้วครับนักกีฬา วันนี้รับอยู่25สายนะฮะ ช่วงนี้ก็จับฉลากครับจับฉลาก เข้าที่หมาย
ใช่
จับฉลากครับ
ไป ไปจี้
เอานี่มันเด็ก
อย่างนี้
ว่าสีดำๆเขาจับสีดำ
ช่วงนี้ก็ผสมอาหารครับวันนี้ใช้2ตัวนี้นะครับ เป็น ไฮเกรดนะฮะ9951นะกับ ตัวนี้นะฮะซองส้มนะฮะ2ตัวผสมกันครับ1 ต่อ 1นะฮะ
เริ่มจะจอมเบ็ดนะครับ จะจอมเบ็ดนะครับ
เบอร์25นะครับเนอะ ลอยเพชรลอยเพชร25
น้ำ ตีเป็นผงนะครับวันนี้ ตีเป็นผงนะครับ
ก็มีจะเป็นได้หมาเจ้า
วันนี้ตกวิธีแบบจับจีบนะครับจับจีบ
ทำไมถึงมาสาย
ผงนิ่มครับ ตีเป็นผงนิ่มๆ เสร็จวันนี้นะครับตกแบบไร้สารเนี่ย ตัว ไม่มีทุ่นครับ ไร้สารเลย อีกคันหนึ่งตกเป็นแบบลอยเรือครับ ลอยเรือ ทุ่น
ว่านานครับ
เดี๋ยววัดระดับน้ำกันนะฮะ
กระถินวันนี้หอมเหมือนตอนใดครับ
บรรยากาศนะครับเข้าที่หมายกันแล้วครับยังไม่ให้ตก ตอนนี้ยังไม่ให้ตกนะฮะ
เอ็ดนี่มันหูมันมาของเจ้าของก่อน
เนื้อที่บ่อประมาณงานกว่านะ งานกว่า
เดี๋ยวผมกำเขาจะเพชรสอน ร้าน
ชิ้นเกี่ยวครับแล้วก็อาหาร นอก กินทีละสองคันครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กินทีละสองคัน สองคันครับ เป็นสีครับ
ไม่ใส่อาหารให้
กลืนครับกลืน ตัดเลยครับกลืน ชั่วโมงแรกครับชั่วโมงน้ำเดือดครับต้องเอาให้ได้ครับเอาให้ได้เยอะๆ
ผมครับตังมาแล้ว โล
ตัวใหญ่หลุด เป็นโลป่ะตัวนี้ กินเรื่อยๆครับ
อันนี้ก็จะ กันนะหมอ
กำนี้มันจะกันนะน้ำตัวเจ้ามันลงน้ำเลย
อ๋อ
โอ้ใหญ่เบ้ย
ทำมัว
ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ นี่ ไซส์ใหญ่บิ๊กอุย ก็ยังกินเรื่อยๆ กินทีละสองครับ ตัวนี้ กินทีละสองตัว อีกชิ้นข้างใน อาหารผง ก็ยังพอมีตัวครับใส่สาย ช้าหน่อย
กลุ่มของอันนี้คน400คน400ดี
ก็ยังพอมีตัว สายครับ บิ๊กอุย เนี่ย8 โมงกว่าครับ เริ่มเงียบครับ เงียบทั้งบ่อ ชั่วโมงน้ำเดือดชั่วโมงเดียว เด็กก็ยังกินนะกินปลาปลาอยู่
บอกเก่าแต่คนใหม่ไปเยี่ย
สายๆก็พอมีตัว ปรับมาใช้ตัวช่วยครับไส้เดือน ตกแบบลอยเลียนะ ลอยเลีย ช่วงสายมาเริ่มไม่กินครับ ตอนนี้9 โมงครับ <laughs> นอน <laughs> นอนแล้วนอนแล้วครับ เริ่มไม่กินครับผมก็ติดภารกิจครับจะต้องไปเป็นกรรมการ บ่อ สวายแข่งต่อนะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศบ่อสวายแข่งมาฝากนะครับ ผลงานวันนี้ กับเหยื่อเชียงรายฟิชชิ่ง10 กว่าตัวครับ10 กว่าตัว
ครับผลงานรวมนะฮะ2ชั่วโมงกับปลาดุก16ตัวนะฮะถือว่าสอบผ่านนะครับ ยังไงนะฮะเทคนิคนี้นะฮะนะน้องๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ